เบิ่ง มานี่ กูสิตัดให้ มึงสิไปจ้างร้านให้มันเสียเงินเฮ็ดหยัง กูละหนหวยนำผมมึง ละปึกซึกอยู่ มานี่
อย่าตัดสั้นเด้อ ตัดให้มันพอดีเด้อ คือจั่งหล้าเคยตัดเด้อ
เออ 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 มา มา เอา พอดีแล้ว งามแล้ว
โอ้ยแม่ ตัดทรงผมอิหยังให้หล้านี่ หล้าก็บอกแล้วเด้ว่าอย่าตัดสั้น
สั้นนี่ล่ะมันงามแล้ว
บ่แม่นดอก
เอา กะกูตัดให้น่ะมันพอดีแล้ว มันสิตัดดีได้จังใด แยงซ้ายแยงขวาอยู่ เฮ้ย มันพอดีแล้วนั่น
พอดีอีหยัง ฮะ มันก็สั้นโพด เห็นบ่นี่ ตัดก็บ่ท่อกันอีแม่แหม
มันก็บ่ท่อแล้ว อันนี้หันไปหันมาอยู่ กูตัดบ่ถนัด มันก็งามปานนั่นล่ะ
งามหยัง บ่แม่นเด็กน้อยแม่
มึงเฒ่าแล้วบ่สั้น
หล้าบ่แม่นเด็กน้อยประถมเด้ พอสิได้มาตัดทรงผมสั้นแบบนี้
เงียบ กูสิเล็มให้ มึงสิเล็มหรือบ่เล็ม เงยขึ้น
เออ บ่เล็มแล้ว
หม่องนี่มันทันได้เพียงกันอยู่ นั่นเด้ มันก็งามแต่ตัวส่ำนั่น
มันบ่งามดอกเด้ มีแต่สิสั้นกว่าเก่าเว้ย
เป็นตาตายเนาะ ส่ำนี่เป็นตาตายเนาะ เฮ้ย มันสิสั้นได้จังใด กูเอาออกแค่ข้อมือเดียวเอง
โอ้ย มันยาวแล้วเด้นั่นที่เจ้าเอาออกนั่น ข่อยบ่เคยตัดผมสั้นปานนี้แม่ ข่อยบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้แม่ ข่อยก็บอกแล้วว่าอย่าตัดสั้นแม่แม่
เอ้า แล้วมึงสิให้กูตัดเฮ็ดหยังซั่นเนาะ มึงก็บอกกูเองว่าให้เอายาวๆ ย่อนๆ ออก กูก็เอาออกส่ำนอแตดนี่เด้ล่ะ
มันก็สิสั้นโพด เจ้าเบิ่ง เบิ่ง
ว่าอีห่านี่เอาใจยากแม่มันแท้ กูบัดนี้ใส่เข่าเอาเด้ล่ะ มานี่ กูสิแก้ให้
บ่ หล้าบ่อยากตัดแล้วอี มันสั้นโพดอี บ่อยากตัดแล้วเว้ย
มาตัดให้มันเพียงกันแล้วมันก็บ่สั้นดอก
สั้นก็สั้น ไผสิอยากตัด เอ้ย
น่ะ นี่สู มื้อนี้วันเกิดกูนี่ กูก็มาเลี้ยงสูแล้ว สูบ่มีปากบ่คะ สูบ่คิดสิอวยพรวันเกิดกูหรือบ่ ซุมสัตว์ฮะ อีหอยกาบตะพาบเต่าไดโนเสาร์เต่าล้านปี อุ๊ย ได้สิเพื่อน อวยพรวันเกิดเหรอ สบายมาก ปีนี้ขอให้มึงเจอแต่เรื่องราวดีๆ บ่เลวคือจั่งนิสัยของมึง แล้วมึงก็เฒ่าขึ้นอีกปีหนึ่ง หน้าตาก็ดีขึ้น และกูก็อยากให้มึงปรับสันดานให้มันดีขึ้นนำ แล้วกายหยาบที่มันสะทุนสะทุน นิสัยต่ำๆ เว้าจาหมาๆ ใส่หมู่ใส่พวกนี่ ก็ให้มันเบาลงแหน่เด้อเพื่อน แล้วสมองมึงนี่ก็เก็บเกี่ยวแต่เรื่องราวดีๆ เด้อต่อไปน่ะ เรื่องใดที่เฮ็ดให้มึงสมองกวางก็บ่ต้องเก็บไว้ใส่ให้มันหนักกะโหลก เข้าใจบ่ แล้วเรื่องผู้ชายก็เบาๆ ลงแหน่ บ่แม่นว่าสิอกหักมาแล้วให้แต่หมู่ปลอบลำไยทุละ มันบ่แม่นเรื่องแม่นราวไร้สาระ ขอให้เงินเต็มบัญชี พอเวลาทุกข์มาน่ะ สิบ่ได้ทักมายืมหมู่ยืมพวก ขอให้เงินทองหลายๆ บ่ต้องเปย์ผู้ชายมาเปย์หมู่บ้าง เพราะยามสิเป็นสิตายมานี่มีแต่หมู่สิดูแล เข้าใจอยู่บ่ มึงเข้าใจบ่ มึงอย่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวา เว้าหูหมาทะลุหูแมว ขอให้มึงมีแต่รอยยิ้ม ถึงหนังหน้ามึงสิเหี่ยวก็ตาม และขอให้มึงเจอรักแท้ เจอรักจริง บ่สะดิ้งเอาไปทั่วแบบนี้ และขอให้มึงเนี่ยมีความจริงใจ บ่ตอแหลกะล่อนปิ้นป้อน พูดปดพูดเท็จ ขอให้เพื่อนนี่เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ แล้วก็บ่อกตัญญู แล้วก็ทรพี ถึงแม้สิชั่วส่ำหมาก็ตาม ปากสิบ่ได้ส่ำฮูเข็มและกลายเป็นเปรต เข้าใจปะ อีสมองหมาปัญญาควาย กูรักมึงนะเพื่อน อยากได้หยังก็ซื้อเอาเด้ออีเวร รักนะ ฮักเด้อ เฒ่าขึ้นอีกปี ความกะหรี่ก็ให้มันลดลง แล้วกูขอให้ความดีในอนาคตนี่ชนะความชั่วในโตมึงเด้อเพื่อนเด้อ ขุดไปถิ่มซะ สันดานเลวๆ นะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ค่ะเพื่อน โอ้ย ซุมสูอวยพรกูเป็นบ่นี่ฮะ อวยพรสิคะ อวยพรทั้งนั้นเลย สาธุเอาไหมค่ะ ค่ะ สาธุเด้อ อย่าให้ถึงวันเกิดซุมสูเด้อ กูสิขุดมาด่าตั้งแต่ตีนจะรดหัว หัวจะรดตีนไปเลย มึง กูเครียดอะ กูมีเรื่องจะปรึกษา กูนี่ไปได้กับน้องคนหนึ่งอะ เผลอไปได้ เผลอไปได้ เผลอไปได้กับน้องคนหนึ่ง แล้วกูรู้สึกว่าแรกๆ น่ะ กูก็กะสิเล่นๆ นะแหมมึง แต่ว่าเด้งไปโยกมาน่ะ กูก็ฮักเขาอีหลีอะ กูควรเฮ็ดจังใดดีวะ กูว่ามึงก็ต้องถามใจเจ้าของเบิ่งว่ามึงฮักเขาอีหลีบ่ ถ้ามึงฮักเขาอีหลี มึงก็บอกเขาไปตรงๆ เลย เพราะว่าซุมื้อนี้ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนน่ะ มันบ่เสียหายดอกมึง มึง กูจริงจังเด้ มึงซอยออกจากการเป็นนาฏศิลป์ตอนนี้ได้บ่ กูรู้ว่าเรียนนาฏศิลป์ แต่ว่ากูปรึกษามึง กูจริงจังเด้มึง เรื่องนี้น่ะนะ เออ ก็คือกูว่านั่นล่ะ ก็เอาคือคำกูว่าเลย ถ้ามึงฮักเขา มึงก็บอกเขาไปเลย คบๆ กันไปโลด ความฮักน่ะมันสวยงามเสมอแหละเพื่อนเอ้ย บ่ต้องไปคิดอีหยังหลาย บ่มีอีหยังเสียหายดอกกูว่าน่ะ เชื่อกูโลด โอ้ย กูลายตาไปเบิดแล้วนี่นะ มึงเว้าซื่อๆ ได้บ่ฮะ บ่ต้องฟ้อนเฟิ่นฟ้านใส่มึงใส่มือหยังดอก ก็คือกูว่านั่นล่ะ มึงก็คบๆ กับน้องเขาเจ้าไปโลด แหม ชีวิตมึงน่ะคือบ่เคยผ่านผู้ชายมานี่แหละเนาะ อุ้ย ผ่านผู้ชายมาตั้งหลาย เรื่องแค่นี้บ่น่าตัดสินใจยากนะกูว่าน่ะ กะลีจะตายคบไปโลด อุ้ย กะซั่นน่ะมึงนำไปหั่นล่ะ มึง กูปรึกษามึงนี่ กูบ่ได้อรรถรสอีหยังเลยตอนนี้ มึงบ่ได้โฟกัสกูเลย มึงโฟกัสแต่ท่ารำท่าฟ้อนมึงค่ะ โอ้ย เสียเวลา คายอ้อยอวายให้ไหลแล่นทางก่อน ยามฟ้อนให้แผ่นพาย ตีงกายให้งามงอน รอบนี้กูเลิกจริงค่ะ ต่อให้มันยกขันห้ามาขอขมาลาโทษนี่ กูก็บ่คืนดี เพราะว่ารอบนี้กูบ่มีวันให้อภัยมันค่ะ ต่อให้มันมาคุกเข่ากราบกูต่อหน้านี่ กูก็บ่มีวันให้อภัยมัน แหม บัดยามเขามาง้อน่ะใจอ่อนเป็นผักลวก คำเว้าที่ออกมาจากปากคนตอแหลแบบมึงน่ะมันเชื่อใจบ่ได้ดอก เพราะมึงน่ะมันตอแหลการละคร เอ้า รอบนี้กูเอาความจริง ให้กูพนมมือสาบานบ่ล่ะ บ่ต้องสาบานดอกค่ะ ตายถิ่มซื่อๆ มึงน่ะ เดี๋ยวมึงตายน่ะ กูสิบ่มีหมู่สนิทเด้ คนคบกูแฮ่งหน่อยอยู่ แหม มึงเว้าใส่กูนะ มึงปากดีนะมึง เฮ้ย มึงใส่รองพื้นอีหยังนี่ฮะ กูใส่นำได้บ่ เดี๋ยว จะดีเหรอ นี่มันของดีนะ นี่นะมันรองพื้นเจ้านาง หน้าหยาบๆ ด้านๆ แบบมึงน่ะใส่ได้เหรอ เอาอีนี่แหม เดี๋ยวกูตบเลยนี่ กูขอใส่เด้อ เออ แหม เห็นกูใส่หยังก็อยากใส่ตามตลอดเนาะ อยากใส่นำตลอดเนาะ บัดยามมึงมีผัวนี่คือบ่แบ่งมาให้กูบ้างล่ะ ใส่โลด หน้ากร้านๆ แบบมึงก็ใส่ดีคือกันนั่นล่ะ
I came in like a
Take your time and you go and get yourself a whistle and
We party like some animal.
โอ้ย อีหยังอีหล่า กูกำลังเต้นม่วนๆ มึงมาสะกิดกูอีหยังนี่ฮะ แล้วมึงเต้นให้มันออกแบบสาวๆ ได้บ่ เต้นแบบสะดิดสะดิ้งนะ เต้นแบบแตกสาวนะ มึงเต้นเป็นบ่ มึงสิแอ๊บแม่หาสิแตกหยัง เดี๋ยวคนในร้านก็คิดว่ามึงเป็นผัวกูเบิดนี่นะ เขาเจ้าก็บ่มาจีบกูเบิดนี่นะ เต้นแบบสาวๆ แหม
โอ้ย ได้ ได้
I came in like a
Take your time and you go and get yourself a whistle and
We party like some animal. Fuck this shit, it's time to get loose.
โอ้โห คนในร้านมองมันเบิดเลย โอ้โห บ่ได้มองกูเลยอ่ะ นี่ มึงเซาเต้นอะไรเนี่ย มึงเด่นกว่ากูแล้วนะ
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
ไปหลงควายอยู่ลำลูกกา
คงแนงหนาควายเดิมสินะ
อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบายควาย โอ้ย บักปอบมึง มึงพากูร้องหยังดีบักพาก โอ้ย มึงเคาะพ่อเคาะแม่มึงยังกระดอกกระเดียแท้ กูหนวกหูบักผีเปรตมึง เฮ้อ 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 โอ้ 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 โอ้ย บักปัญญาอ่อน
มึงเหรออีปัญญาอ่อน
มึงเหรอบักสมองหมา
มึงเหรอปัญญาควาย
เอ้ย มึงกล้าเว้าแบบนี้กับกูเหรอ มึงสู้กับกูเหรอ เดี๋ยวกูรวมพลังก่อน
จ้า
ไป
โอ้ เอ็งเก่งกับข้าหรือ ไอ้แม่ย้อย
เอ็งเป็นแค่บ่าว กล้ามาเหิมเกริมกับข้าเหรอ แกต้องตาย
มางามแท้ล่ะนางฟ้ากะบ่ทั่ว เออ มีแฟนแล้วบ่ นอลองหน้ามา
อย่ามาคุยบ้าน น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ เออ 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 เออ
อีฮอบัดอีเฮฮา เออ พาบัดอีเฮฮา บ้า บ้า อีฮอบัดอีเฮฮา เออ พาบัดอีเฮฮา บ้า บ้า
มา มา มา
ที่รักครับ เฮามาเว้าแบบแลกข้อเสียของกันและกันบ่
เอาสิ เขามั่นใจมากว่าข้อเสียเขาน่ะหน่อยแน่นอน เธอเริ่มก่อนเลย
ให้เขาเริ่มก่อนเลยเหรอ ข้อเสียของเธอคือเธอเป็นคนที่ขี้งอน เครียดง่าย เอาแต่ใจ แล้วก็ยามเครียดน่ะบ่ค่อยมีเหตุผล บ่ค่อยฟังเหตุผลผู้ใดเลยอะ เป็นแบบเนี้ยข้อเสียของเธออะ
อ๋อ เว้าแบบนี้เธอสิว่าเขาบ่ดีเหรอ เธอสิว่าเขางี่เง่าเอาแต่ใจฉันเหรอ มันมีชะนีคนใดในโลกใบนี้ที่บ่งอนแฟน ที่บ่เครียดให้แฟน แต่ที่เขาเครียดเพราะหยัง เพราะเธอเฮ็ดให้เขาเครียดไง แต่เธอต้องตามง้อเขาไง บ่แม่นว่าให้เขาเศร้าเอง ในโลกใบนี้มันบ่เคยมีไผดอกบ่เคยผิดพลาดกัน คันขึ้นชื่อว่าผัวกับเมียน่ะ แต่ว่าคันยามเครียดกันไปนำงอนกันแล้วต้องเฮ็ดจังใด ง้อสิ ง้อเมียสิ เมียน่ะมันบ่เคยผิดอยู่แล้ว เมียมันต้องถืกตลอด เข้าใจบ่ นี่ ขนาดแฟนเก่าของมึงเคยงอนมึงบ่ฮะ ถ้ามันเคยงอนมึง มึงเคยง้อมันบ่ กูถามแน่ แฟนเก่าของเธอน่ะมันเครียดตลอดล่ะ เธอก็ง้อมัน แหม เวลามันเครียดเธอก็บอกว่า โอ๊ย น่ารักเด้ โอ๊ย เป็นตัวเองเด้ ชอบ โอ๊ย ง้อซะจังซี่ บัดยามกูเนี่ยมาเป็นข้อเสียทันทีเลย เอ้ย กะแม่นแหละ มึงบ่ได้ฮักกูหลายส่ำแฟนเก่าของมึงไง โอ๊ย บักเขี้ยเอ้ย มึงเนี่ยมาอคติกับกู กูรู้ว่ากูมาทีหลังมัน แต่กูก็เป็นแฟนปัจจุบันมึงบ่ฮะ เวลากูเครียดมึงก็ต้องง้อกูปะ บ่แม่นว่าง้อใส่กูแบบนี้ บ่แม่นว่าเอาข้อเสียกูแบบนี้ กูบ่ยอมเลยแบบนี้ กูบ่ยอมเด้อ ถึงกูสิแบบอยู่ปัจจุบันน่ะ กูบ่ยอมแพ้แฟนเก่ามึงดอก แล้วคนแบบกูเนี่ยบ่เคยมีข้อเสียเลย ตั้งแต่มาคบกับมึงเนี่ย มึงก็บอกว่ากูมีข้อเสียจังซั่นจังซี่ ก็แม่นแหละ มึงบ่เคยฮักกูตั้งแต่แรกเลยนี่ มึงเอากูมาแทนที่ไผอะ กูถามมึงเนี่ยฮะ หรือว่ากูเป็นแฟนเก็บล่ะ มึงเคยเปิดโตกูจักเทื่อบ่ กูถามเนี่ย สตอรี่ล่ะ มึงเคยลงจักเทื่อบ่ เฟซมึงเคยลงรูปคู่กูบ่ กูถามเนี่ยฮะ มึงจะบอกใส่กูแบบนี้เหรอ ว่าข้อเสีย ข้อเสีย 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 ข้อเสียบ้านพ่อมึงหยัง
ใจเย็น ใจเย็นเธอใจเย็น
กูบ่เย็น กูเป็นคนอารมณ์ร้อน ใส่กูสิเบิ่งสิว่ากูเป็นคนอารมณ์ร้อนนี่ มันเป็นข้อเสียกูบ่ มันเป็นข้อเสียกูบ่ มึงเว้ามาดู
เป็นข้อดี อารมณ์ร้อนแบบนี้เป็นข้อดี ดีเลย ดี อารมณ์ร้อนแบบนี้เป็นข้อดี น่ารัก เป็นข้อดีครับ ข้อดี เป็นข้อดี
ดีเหรอ
ดีมากเลยครับ
เขาก็บอกเธอแล้วว่าคนแบบเขาน่ะบ่เคยมีข้อเสีย
เยี่ยมครับ
ช่วงถามเร็วตอบเร็ว เขาขอชื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอคิดได้ตอนนี้ หนึ่งชื่อ
ชื่อผู้หญิงเหรอ มาลี
ไผชื่อมาลี คือบ่ว่าหล่า คือบ่ว่าชื่อหล่า
ก็เธอบอกว่าที่คิดได้ตอนนี้
แล้วเป็นหยังต้องชื่อมาลี อีมาลีตีแตกมันเป็นไผ เธอมีโอกาสที่จะตอบว่าชื่อหล่านะ แต่เธอเลือกที่บ่ตอบ อีมาลีมันเป็นไผ มึงตอบให้ดีนะ มึงแก้มาให้ดีนะ คำเว้ามึงเนี่ยมึงแก้มาให้ดีนะ ถ้ามึงเว้าบ่ดีนะ มึงเจอกู
เอากับมาลี มาลีหล่า มาลีหล่าไง ฉายาใหม่เธอ
ตอแหล มึงบ่เคยเอิ้นกูแบบนี้ มึงยอมรับมาเลยดีกว่า อีมาลีเป็นไผ อีมาลีเป็นไผ มึงอย่ามาตอแหลกับกู
เออ เออ เร็วๆ นี่ เร็วๆ นี่ เขาสิเอิ้นเธอว่าจะมาลีหล่า มาลีหล่า
You stop มึงบ่ต้องมาแก้โตเลย อีมาลีกีสวน ชื่อแฟนเก่ามึงน่ะสิ แค่มึงเอ่ยปากออกมานี่ กูก็ฮู้ฮอดโคนเหง้าหัวใจมึงแหละ ว่ามึงยังลืมแฟนเก่าของมึงบ่ได้ ฮะ มึงพอ พอ พอ จบ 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 เข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้ว ว่ามึงยังลืมอีมาลีนี่บ่ได้
เอ้า
พอ stop stop มึงยังลืมแฟนเก่ามึงบ่ได้ กูฮู้เลย กูฮู้เลย กูเข้าใจแล้ว พอ จบ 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 จบ
บ่แม่นแฟนเก่า
ถ้าบ่แม่นแฟนเก่า มึงก็แสดงว่าคนที่มึงกำลังคบซ้อนอยู่ตอนนี้ มึงกำลังนอกใจกูอยู่ตอนนี้ มึงอย่าคิดว่ากูบ่รู้นะ กูฉลาด พอ พอ จบ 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 แยกย้าย ความสัมพันธ์นี่บ่มีอีกแล้ว จบกัน กลับบ้านเก็บของ กูบ่อยู่กับมึงแล้ว กูบ่อยู่กับมึงแล้ว กูบ่ไหวแล้ว
มึง ตลกบ่ มึงเบิ่งอีนั่น
อีนั่นใด อีนั่นใด
โอ้ย อีเบาๆ
ใสคือบ่เห็น อีนั่นใด
โอ้ย อีนี่กูบอกว่าเบาๆ
<laughs> โอ้ย อีเป็ดมึง โอ้ย โอ้ย เจ็บ ใสละอีใด อีนั่นคนใด
กูบอกว่าอย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง อีห่ามึง อย่าเว้าดัง
ขอโทษ ขอโทษ
ก็ยังว่าเขาสิได้ยิน อย่าเว้าดัง
เป็นหยัง อายเฮ็ดหยัง ไผสิเฮ็ดหยัง ใสอีใด อีใด
โอ้ย
เดี๋ยว เป็นหยัง สองคนนี้มีปัญหาหยัง เว้ามาดู
เว้าหยังอะ
ไผสิเว้าอีหยังอะ